สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงบ่ายนะครับ ทุกท่านครับใครที่สนใจอยากจะเข้าใช้บริการห้อง Signal ตอนนี้เรามีให้บริการแล้วนะครับ JJ Go Signal แอดไลน์ ID มานะครับ หรือว่าดูที่แคปชั่นด้านล่างนี้ก็ได้ VT Market กับโปรโมชั่นใหม่ใครสนใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ VTrade ครับตอนนี้มีฟรี swap ทองคำทุกประเภทบัญชีเลยใครสนใจเรียนเชิญครับ vtradefx.com FX Pro Trade Like a Pro ครับเทรดกับโบรกเกอร์อันดับหนึ่งของโลกได้แล้วในวันนี้ FX Pro Trade Like a Pro Forex for You ครับชวนเพื่อนภายใต้ลิงก์การแนะนำของนักลงทุนในวันนี้จะได้รับทันทีเลย 50 US ดอลลาร์นะครับกี่คนก็ได้นะคนละ 50 เหรียญเลยแหมดีจริงๆครับ XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ
กลับไปครับนักลงทุนครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาทางด้านของบริษัทก๊าซพรอมได้มีการประกาศระงับการส่งก๊าซไปยังยุโรปผ่านท่อส่งก๊าซ Nord Stream 1 อย่างไม่มีกำหนด โดยอ้างว่าพบการรั่วไหลของน้ำมันที่กังหันหลักของสถานีคอมเพรสเซอร์ปอโตวายาใกล้กับนครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กโดยมีการระบุว่ากังหันดังกล่าวเนี่ยไม่สามารถที่จะเปิดใช้งานได้อย่างปลอดภัยหากไม่มีการซ่อมแซมรอยรั่วซึมของน้ำมันครับก่อนหน้านี้นะครับก๊าซพรอมเนี่ยมีกำหนดเปิดท่อส่งก๊าซ Nord Stream 1 ในวันที่ 3 กันยายนช่วงเวลาก็คือ 8 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยหลังจากเสร็จสิ้นการซ่อมบำรุงแต่สุดท้ายก็มีการปรับเปลี่ยนครับนักลงทุนครับว่าไม่ได้แล้วคุณครับดูแล้วมันยังไม่มีความปลอดภัยเท่าไหร่ในการกลับไปเปิดใช้นะผมก็ขอปิดการส่งมอบก๊าซให้กับคุณไปก่อนละกันในส่วนของตัวท่อส่งก๊าซตัวนี้หลายๆคนนะฮะมองว่านี่มันเป็นเรื่องของการเมืองหรือเปล่านะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เหมือนอยากจะกลับมาเปิดแล้วก็ส่งให้แล้วนะฮะตามระยะเวลาที่กำหนดเอาไว้แต่พอท้ายที่สุดแล้วกลุ่ม G7 ครับซึ่งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลังของประเทศกลุ่มอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ทั้ง 7 ของโลกใบนี้มีการประชุมกันครับว่าจะทำการ control ควบคุมราคาน้ำมันนะครับที่รับซื้อจากทางฝั่งของรัสเซียว่าโอเคผมจะกำหนดเพดานให้คุณนะผมจะตั้งราคาไว้ที่เท่านี้คุณจะขายไหมล่ะถ้าคุณจะขายคุณก็ต้องขายให้ผมในราคาที่ผมตั้งเอาไว้แน่นอนครับนักทุนครับรัสเซียเองก็ดูแล้วเนี่ยจะยังไม่ได้อยากจะคล้อยตามกับมาตรการดังกล่าวหรือว่าแนวโน้มตัวนี้เท่าไหร่นะฮะก็เลยแสดงออกเชิงสัญลักษณ์มาเลยนี่นะครับก็ปิดส่งนะครับปิดในส่วนของตัวท่อส่งก๊าซตรงนี้ไปเลยก็เลยส่งผลนะครับทำให้ตลาดทั่วโลกตอนนี้เนี่ยกลับมาวิตกกังวลอีกครั้งหนึ่งว่าจะเกิดเป็นวิกฤตพลังงานให้กับยูโรโซนครับจนถึงขั้นล่าสุดเนี่ยทางฝั่งของนะครับ EU ก็ได้ออกมาประกาศเช่นเดียวกันว่าจะมีการจัดการประชุมฉุกเฉินในวันที่ 9 กันยายนนี้หลังจากรัสเซียเนี่ยปิดท่อส่งก๊าซแบบไม่มีกำหนดครับคณะรัฐมนตรีในกลุ่มชาติยุโรปจะมีการหารือกันถึงมาตรการแทรกแซงฉุกเฉินเพื่อควบคุมต้นทุนพลังงานที่พุ่งสูงขึ้นตั้งแต่การจำกัดราคาน้ำมันไปจนถึงการระงับการซื้อขายตราสารอนุพันธ์ด้านพลังงานเนื่องจากยุโรปเร่งรับมือกับวิกฤตพลังงานที่เลวร้ายยิ่งขึ้นครับสำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานนะครับข้อมูลในเอกสารฉบับร่างถึงการหารือครั้งนี้ว่าสาธารณรัฐเช็กในฐานะประธานหมุนเวียนของสหภาพยุโรปจะนำชุดมาตรการพิเศษดังกล่าวเข้าที่ประชุมรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานแห่งกลุ่มชาติยุโรปในวันศุกร์นี้ซึ่งก็คือวันที่ 9 กันยายนครับ ทั้งนี้นะครับกลุ่มผู้นำชาติยุโรปเนี่ยพยายามมาเป็นเวลาหลายเดือนเลยในการบรรเทาผลกระทบจากการที่รัสเซียลดปริมาณการส่งก๊าซธรรมชาติอย่างไรก็ดีครับหลังจากที่ก๊าซพรอมเนี่ยบริษัทพลังงานรายใหญ่ของรัสเซียได้ประกาศเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับว่าจะยังคงปิดท่อส่งก๊าซต่อไปโดยไม่มีกำหนดก็ยิ่งทำให้สถานการณ์ต่างๆเนี่ยมันเลวร้ายมากยิ่งขึ้นครับนักลงทุนครับ ยังไม่จบแค่นั้นฮะ EU นอกเหนือจากจะมีการจัดการประชุมแล้วก็ได้ออกมากล่าวว่าพร้อมจะตอบโต้เหมือนกันหลังจากรัสเซียระงับการส่งก๊าซให้ EU โดยที่ไม่มีกำหนดนายเปาโล เจติโลนีกรรมการด้านเศรษฐกิจของสหภาพยุโรปเปิดเผยว่า EU เนี่ยพร้อมที่จะตอบโต้การตัดสินใจของรัสเซียที่ระงับการส่งก๊าซให้กับทาง EU ครับทุกท่านแต่ว่าตัวนี้ก็ยังไม่ได้มีระบุอะไรมากมายนะฮะเขาบอกว่าแน่นอนว่าเราต้องประหยัดพลังงานเราต้องแบ่งปันพลังงานเรามีปริมาณการกักเก็บพลังงานที่สูงและเราก็ไม่ได้กลัวการตัดสินใจของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียเลยแม้ทางเราเนี่ยจะขอให้ประธานาธิบดีปูตินเคารพในสัญญาแต่ถ้าพวกเขาไม่ทำแบบนั้นเราก็พร้อมที่จะตอบโต้ตัวนี้ต้องติดตามนะครับว่าจะมีการตอบโต้อะไรอย่างไรในอนาคตสุดท้ายนี้นะครับทางรัสเซียก็ลั่นเหมือนกันครับพร้อมจะตอบโต้รุนแรงหากว่า EU ระงับออกวีซ่าให้พลเมืองรัสเซียครับนี่อันนี้ก็เป็นมาตรการที่เคยออกมาก่อนหน้านี้นะครับนายดมิทรี เพสคอฟโฆษกทำเนียบเครมลินเปิดเผยว่ารัสเซียจะใช้มาตรการตอบโต้ที่รุนแรงหากสหภาพยุโรปใช้มาตรการระงับการออกวีซ่าให้กับพลเมืองรัสเซียอย่างเป็นทางการนายเพสคอฟนะครับให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวท้องถิ่นว่ารัสเซียกำลังเฝ้าติดตามการตัดสินใจของ EU อย่างใกล้ชิดและจะทำการตอบโต้เพื่อผลประโยชน์ของรัสเซียอย่างแน่นอนโดยไม่เปิดเผยถึงขั้นตอนการตอบโต้เพิ่มเติมครับนี่คือสถานการณ์เกี่ยวกับนะครับความรุนแรงวิกฤตพลังงานในยุโรปแล้วก็รัสเซียครับทุกท่านจะสังเกตเห็นได้ว่าสถานการณ์นี่มันต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดจริงๆครับผมขอบคุณครับ